ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ HONOR X เก้า C ห้า จี ครับผม เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง HONOR นะครับ เป็นมือถือที่เปิดตัวใน rate ราคาหมื่นต้นๆครับ แล้วก็เป็นรุ่นแรกของทาง HONOR ในปีนี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้มีโอกาสได้เครื่องมา ก็อยากจะนำเข้ามาลองเล่นเกม ลอง test เกมให้ทุกคนดูกันนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นคิวตัวเกม PUBG Mobile เดี๋ยวเรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ตั้งค่ากราฟิกเนี่ยจะปรับได้แบบไหนบ้างนะครับ ถ้าถามถึงเครื่องไม้เครื่องมือช่วยในเรื่องการเล่นเกมนะครับเขาก็จะมีตัว Game Manager ครับผม เอาไว้ปรับโหมดอยู่ตรงนี้ เปิดโหมดต่างๆนะครับผมอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็เล่นแอป Pop Up ได้นะครับทุกคน ก็เป็นมือถือที่ขายใน rate ราคาหมื่นต้นๆ ที่ให้สเปคการใช้งานมาดีน่าสนใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์เด่นฟังก์ชันเด่นของเขาเลยนั่นก็คือในเรื่องความ แข็งแรงความทนทานของตัวเครื่องนะครับ อ่าโอเค เข้าเกมมาแล้วครับผม ตัวชิปของเขานะก็จะเป็นตัว Snapdragon หก Gen หนึ่ง ครับ เป็นชิป สี่ นาโนเมตร เดี๋ยวเรามาดูตัวตั้งค่ากราฟิกหน่อยแล้วกัน ถ้าเราปรับกราฟิกลงมาที่ลื่นไหลเนี่ย frame rate จะอยู่ที่สูงสุดเลยนะครับ สมดุล frame rate ยังอยู่ที่สูงสุด เอช ดี frame rate ยังอยู่ที่สูงสุด เอช ดี อาร์ เอช ดี frame rate ก็ยังอยู่ที่สูงสุดนะครับ Ultra เอช ดี เนี่ย frame rate จะ drop ลงมาที่ Ultra แต่ว่าในการเล่นครั้งนี้ผมขออนุญาตทุกคนปรับกราฟิกให้มันอยู่ในระดับนี้แล้วกันนะครับ ลื่นไหลแล้วก็ frame rate สูงสุด สีสันสดใส สี่เอ็กซ์ ครับผม ในส่วนของตัวแผ่นเสียงของเขานะครับ ก็จะมี Ultra ให้เปิดเนาะก็เปิดใช้งานเลยนะครับ ตัว gyro ของเขาแน่นอนครับ มือถือราคานี้จากทาง HONOR ให้มาครบอยู่แล้ว มี gyroscope ให้ใช้งานอยู่แล้วนะครับทุกคน ลำโพงของเขาเนี่ยเป็นลำโพงคู่นะ เป็นลำโพงคู่ที่แบบสามารถเร่งแบบเนี่ย เปิด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ได้ครับ คือเสียงกระหึ่มมากบอกเลยเสียงดังมาก สเปคของเขาเป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้า HONOR X เก้า C ห้า จี เครื่องนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นมือถือที่ขายใน rate ราคาหมื่นต้นที่สเปคให้มาแบบดีครับ อันนี้ต้องชมเลยว่าดีมากๆ โอ้โห HONOR นี่คือจัดตั้งแต่ต้นปีเลยเนาะ ก็ได้หน้าจอมาที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ เป็นจอโค้ง AMOLED ครับผม แล้วก็ค่าความสว่างสูงสุดของหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ สี่พัน nit เลยนะครับทุกคน Refresh Rate แน่นอน หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อยู่แล้ว ชิปก็ Snapdragon หก Gen หนึ่ง นะครับ เป็นชิป สี่ นาโนเมตร มาพร้อมกับ Ram สิบสอง กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิกครับ แล้วก็ในเรื่องการใช้งานตัวกล้องก็โอเคครับ กล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียดอยู่ที่ สิบหก เมกะพิกเซลนะครับ กล้องหลังเนี่ย หนึ่งร้อยแปด เมกะพิกเซล มีเลนส์มุมกว้างมาให้ใช้งานด้วย แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ของเขานะครับ ได้ความจุมาที่ หกพันหกร้อย มิลลิแอมป์ครับ นี่คือตัวเครื่องของตัวแบตเตอรี่ หกพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับทุกคน บางไหม บางมากๆเลยนะ ความบางอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าแปด มิลลิเมตรครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กรัมเองครับ แบตเยอะตัวเครื่องบางเบาสวยครับทุกคน แล้วก็มาพร้อมกับชาร์จเร็ว หกสิบหก วัตต์นะครับผม ก็โอ้โหชาร์จเร็วมาก ก็แน่นอนครับเชื่อมต่อ ห้าจี อะไรต่างๆได้อยู่แล้วเนาะแล้วก็ตัวนี้อย่างที่เขาชูจุดเด่นมาก็คือในเรื่องความแข็งแรงความทนทาน ก็กันน้ำกันฝุ่นได้ในระดับ ไอ พี หกสิบห้า เอ็ม นะครับกันการกระแทกรอบด้าน สามร้อยหกสิบ องศา ป้องกันแบบ สาม ชั้นเลยนะครับ ป้องกันการรั่วซึมด้วยในเรื่องการกันน้ำของเขานะครับ ก็ถือว่า ดีมากเอาจริงบอกเลย ใครที่แบบเป็นสาย adventure นะ เป็นสายที่แบบ โอ้โหสะเทินน้ำสะเทินบกอะไรเงี้ยนะครับ เดินป่าเดินเขาบ่อยๆ เป็นสายที่แบบว่าทำงานในที่กลางแจ้ง ต้องการมือถือสเปคดีๆ ทนๆ อย่างเงี้ย ตัวนี้คือจบแน่นอนครับ กล้องสวย จอสวย เล่นเกมได้ ลำโพงกระหึ่ม เครื่องมีความแข็งแรงความทนทาน ตกกระทงกระทงกระแทกอะไรอย่างเงี้ยก็ แทบจะไม่เป็นอะไรเลยนะครับ ทุกคนก็ แน่นอนตอบโจทย์แน่นอนครับ หมื่นต้นๆเองครับ คุ้ม รุ่นก่อนหน้านี้ของเขาในตัว HONOR X เก้า บี ก่อนหน้านี้นะ ตัวนั้นก็ คนให้ความสนใจเยอะนะ แล้วก็ขายดีด้วยตัวนั้นอ่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แข็งแรงทนทานนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็มาต่อยอดเนาะมาเพิ่มสเปคต่างๆนะครับ อืม โอเค ทุกคน เล่นเกม Pubg Mobile ได้ครับ บอกได้เลยจากที่สัมผัสตรงนี้นะ เล่นได้ครับ เล่นได้ ยิงกันตรงไหนวะ ใครที่ชอบเล่นเกม Pubg Mobile นะครับ เล่นได้ครับทุกคน ไม่ต้องกังวลเลย เจโรใช้งานดี เจโรคมมาก เจโรใช้งานดี เจโรคมนะครับ เสียงกระหึ่ม ภาพสวย กราฟิกสวย โอ้ ของเยอะจังเลย ให้เพื่อนเขาฆ่าไปก่อนนะครับทุกคน ผมยังไม่ไปลุยนะ หรือว่าเราจะไปละ ไป เราไปลุยดีกว่าเนาะ จบไปยังเนี่ย อุตส่าห์ปล่อยให้ คิวให้ฆ่าไปก่อนนะเนี่ย อ๋อ โอเค จบไปแล้ว นึกว่าจะต้องให้ถึงมือเรา ออกลูกขี้โม้ไปแล้วนะเรา ออกลูกโม้ไปแล้ว ตาเล็กเนียน smooth ดีครับ จอ touch ลื่นดี gyro ใช้งานได้ได้ดีได้คมดีครับ ครบทุกอย่างครับสำหรับคนที่ ชอบเล่นเกม Pubg Mobile ความร้อนควบคุมได้ดีมากครับ ตัวนี้อันนี้คือชมเลย ผมได้ลองเล่น อาร์ โอ วี ต่อเนื่องนะ ความร้อนแบบคุมได้ดีจัดๆเลยนะครับ สำหรับตัวเกม Pubg Mobile ความร้อนมีในระดับอุ่นๆมือครับ ก็ไม่ได้ร้อนแบบจนเครื่องสะดุดอะไรนะครับ ก็โอเคดีครับ ความร้อนควบคุมได้ดี ชิปของเขาก็จัดการแบบ ในเรื่องความร้อนได้ได้ดีด้วยนะครับทุกคน โอเคมาก โอเคมาก นี่ครับ โยกซ้ายโยกขวาตาเล็กนะครับผม gyroscope ก็โอ้โหคมดีมาก ก็อุปกรณ์พร้อม อะไรต่างๆพร้อม จะกินไก่ไม่กินไก่ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราแล้วแหละ ตัวผู้เล่นและว่าจะฝีมือแค่ไหนนะครับ ตัวผมเองเนี่ยไม่โดนยิงตายก็ก็ดีเท่าไหร่ละ <laughs> โอเคมากทุกคนชอบมาก ชอบมากลำโพงคู่ด้วยนะ เร่งเสียง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบกระหึ่มมาก อันนี้คือคือชอบครับสำหรับมือถือที่ขายในเรทราคานี้งบประมาณนี้แล้วเล่นออกมาได้ขนาดนี้นะครับ ด้วยความที่เขาให้แรมมา สิบสอง กิกด้วยเนาะอืม จอก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ทัชลื่นดีมาก ไป ไปกันต่อดีกว่าเรา วิ่งเข้าวงอีกตั้งครึ่งกิโล เนี่ยครับ ดูตาเล็กภาพอะไรต่างๆคือดีเวอร์อ่ะ เอาจริงๆ ความร้อนคุมได้ดีมากครับ ใครที่มีงบประมาณนี้อยากจะให้รางวัลตัวเองเนาะ มีงบประมาณหมื่นต้นๆนะครับ แนะนำครับไม่ผิดหวังครับสำหรับเจ้า HONOR X เก้า C ห้า จี เครื่องนี้ครับ ซื้อในช่วงเขาแบบ Pre-order นะ ยิ่งแบบจะได้ โอ้โห โปรโมชั่นเนาะ ของแถมต่างๆนะครับทุกคน หรือไม่ใครแบบซื้อช่องทางออนไลน์ยิ่งได้แบบบางช่วงบางจังหวะที่เขานี่เป็นไงล่ะ บางช่วงบางจังหวะที่เขาแบบมีโปรอย่างเงี้ยครับ ทั้งโปรของแบรนด์เอง ทั้งโปรของแอปช้อปปิ้งเองนะครับ ก็จะได้ราคาที่แบบดีแน่นอนครับ บอกเลยดีแน่นอน ราคายิ้มอ่ะ เอาจริง แล้วผมแนะนำให้ให้ให้ซื้อเลยนะ ถ้าเราแบบพอใจราคาแล้วมีสีที่เราต้องการ ก็แนะนำให้ซื้อเลยนะครับ อย่าลังเลบอกเลยว่าถ้าของหมดเนี่ยก็คือหมดจริงๆนะ เหมือนรอบก่อนหน้านี้นะครับ ในตัว HONOR เอ็กซ์ เก้า บี อ่ะ คืออันนั้นอ่ะคนถามหาเยอะมาก บอกของหมดกดไม่ทันนะครับ ก็แนะนำครับแนะนำไม่อยากให้พลาดเนาะสำหรับใครที่แบบเออจะซื้ออยู่แล้วนะครับ ถ้าได้จังหวะได้ราคาดีๆที่เรารับได้นะครับ กดซื้อเลยครับผม เดี๋ยวผมจะพยายามหาลิงก์มาทิ้งไว้ให้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ YouTube เขาอนุญาตให้เราแบบติดตะกร้าได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาร้านค้า Official มาแปะไว้ให้เนาะ ใครที่กดซื้อผ่านลิงก์ของผมนะครับ ผมก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมก็จะเป็นการแบบสนับสนุนผมไปอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ทุกคนขอบพระคุณอย่างมากเลย เพราะว่า รอจากยอดวิวก็มันโอ้โหรายได้มันหายไปเยอะเลย เพราะว่าทุกวันนี้คนก็ไม่ค่อยได้ดู YouTube เท่าไหร่เนาะยกเว้นคนที่แบบต้องการที่จะซื้อจริงๆเนี้ยครับถึงจะเข้ามาดู YouTube ยอดวิวหายไปเยอะเลยครับทุกคนดังนั้นค่า ad ของคุณโฆษณาก็หายไปเยอะเลย ก็ยังไงก็ฝากสนับสนุนกันด้วยนะครับผม ก็โอเคครับ ผมก็เล่นเกมมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ก็พอรู้เรื่องรู้อาการครับทุกคนเล่นได้ดีมากครับ อันนี้คือชมเลยภาพสวยกราฟิกสวย gyro ดี ความร้อนคุมได้ดีลำโพงกระหึ่มครับ touch ติดมือดีแค่นี้จบครับผม <laughs> โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบอกได้เลยนะครับว่าไม่ควรพลาดสำหรับเจ้า HONOR X เก้า C ห้า จี เครื่องนี้ครับ โอเค ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ